แข่งกันเลยไม่ใช่กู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 ว่าในใจไม่ใช่กูทีนี้เราว่าได้อย่างนั้นนั่งรถเมล์หรือว่านั่งรถตัวเองเนี่ยคนที่นั่งไปเฉยๆภาวนาได้ภาวนาไปว่าไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูทำอะไรก็ไม่ใช่กูนี่ให้ทำอย่างนั้นตลอดไปแล้ววันหนึ่งเราก็จะเห็นจะเห็นว่าไอ้ไม่ใช่กูนี่มันเป็นอย่างนี้ไอ้กูนี่แหละเอาจิตมาเป็นกูเนี่ยทำให้เป็นความทุกข์ขึ้นมาแต่ถ้าจิตนี้ไม่ใช่กูคืนกูให้ธรรมชาติเสียแต่คืนกูให้ธรรมชาติเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละสบายเลยไม่ต้องไปเกิดใหม่ไม่ต้องเกิดอีกในชาตินี้ก็ไม่ต้องเกิดอีกคือไม่ต้องเกิดตัวกูพอเกิดตัวกูขึ้นมาเมื่อไหร่รู้ทันทีเลยว่าเอ้ามึงมาอีกแล้วกูไม่เอากับมึงไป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 ไล่ไล่กูนั่นออกไปนี่ไล่ตัวกูออกไปเพราะฉะนั้นไอ้จิตตัวนี้แหละมันสำคัญมากนี่เรียกว่าจิตอวิชชาจิตอวิชชาจิตที่เป็นตัวกูนี่จิตอวิชชานี่แหละมันทำให้เกิดความทุกข์แล้วก็ทำให้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เพราะมันไม่รู้อะไรเพราะมันเป็นเถื่อนจิตตัวนี้มันยังเป็นเถื่อนเรายังไม่ได้ฝึกมันแล้วเอามาใช้งานเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำฤทธิ์กับเราทำให้เรามีความทุกข์ขึ้นมา นี่คืออริยสัจข้อที่สองเหตุให้เกิดทุกข์ก็ต้องแก้แก้คือนี่ให้เกิดนิโรธขึ้นมาให้เกิดนิโรธนิโรธนั่นคือเกิดพุทโธขึ้นมาเกิดปัญญาขึ้นมาเกิดวิชาขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นมาให้เห็นตามความเป็นจริงนิโรธคือฝึกจิตโง่ตัวนี้แหละให้มันฉลาดนี่ง่ายง่าย ฝึกจิตโง่ให้มันฉลาดขึ้นมาอย่าให้มันมีความทุกข์อย่าให้มันโง่อีกต่อไปนั่นแหละเกิดพุทโธขึ้นมาพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในประเทศอินเดียนะที่เมื่อก่อนท่านไม่ได้ชื่อว่าพุทโธ ท่านชื่อว่าเจ้าฟ้าชายสิทธัตถะเมื่อเจ้าฟ้าชายสิทธัตถะนั้นไปบำเพ็ญสมณธรรมทำอะไรที่ไหนต่อที่ไหนจนอายุของท่านสามสิบห้าพรรษา ท่านก็เลยจิตตัวนั้นเมื่อไปนั่งใต้ต้นศรีมหาโพธิ์มานั่งใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ก็โอ้นี่ อริยสัจมันเป็นอย่างนี้เองอริยสัจคือทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็เพราะว่าไปเอาจิตโง่นั้นมาเป็นกูทิ้งเลย ทิ้งจิตโง่นั้นทิ้งร่างกายร่างกายก็ทิ้งหมดไม่เอาแล้วไม่ใช่กูแล้วไม่ใช่ตายทิ้งไม่ใช่ตายท่านยังอยู่ยังนั่งอยู่ใต้ต้นโพนั้นแหละไม่ใช่ว่าพอจิตดับก็เรียกว่าจิตดับพอจิตโง่ดับก็มีจิตฉลาดเกิดขึ้นมาคือจิตพุทโธบางคนแย้งพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสว่าโอ้จิตดับก็คือตายไม่ใช่ตาย โง่นะคือความโง่นะมันตายความโง่ที่เราอุ้มชูมันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะทำให้มันตายพอทำความโง่ตัวนั้นให้ตายพระพุทธเจ้าหรือเจ้าฟ้าชายสิทธัตถะก็เกิดเป็นพุทโธขึ้นมาทันทีเลยในวันเพ็ญเดือนวิสาขาบูชานั้นเกิดเป็นพุทโธขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เกิดได้พุทโธไม่ใช่เกิดที่พระพุทธเจ้าแต่ว่าที่เราปฏิบัตินี้ให้พุทโธเกิดที่จิต ให้เกิดที่จิตตัวนี้นั่งว่าพุทโธก็ได้พุทโธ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 เวลานั่งว่าพุทรับรัตนตรัยพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าเอาพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่งธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าเอาพระธรรมมาเป็นที่พึ่งสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอเอาพระอริยสงฆ์มาเป็นที่พึ่งนี่หมายถึงว่าเอามาเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าที่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะพระองค์รู้พระธรรมพระธรรมคืออะไรพระธรรมคือธรรมชาติที่เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาว่างจากตัวตนและจิตเป็นพระธรรมไหมจิตเราทุกคนเนี่ยที่เราเข้าไปยึดถือว่าเป็นตัวกูเนี่ยจิตนั้นเป็นพระธรรม เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติที่ว่างจากตัวกู มันไม่มีตัวไม่มีตนถ้าโยมคิดว่าจิตมีตัวตนไหนลองควักมาให้อาตมาดูดิ มันควักออกมาได้ไหมมันไม่มีมันไม่มีตัวตนมันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เป็นอนิจจังที่เป็นอนัตตาเป็นสุญญตาแล้วมันก็ว่างจากตัวตนนี่ไม่ต้องไปปฏิบัติอะไรมากหรอกชาวพุทธเรานี่ถ้าไม่รู้หนังสือก็ได้แต่ปฏิบัติให้เห็นอนิจจังคือทุกอย่างไม่เที่ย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 งทุกอย่างไหลเรื่อยไหลเรื่อยไหลเรื่อยไม่มีอะไรหยุดอยู่กับที่ ทุกอย่างไหลเรื่อยทุกอย่างเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนแม้แต่บนศีรษะของเรานี่เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนวันนี้มันดำหรือว่าอายุยังไม่ถึงสามสิบห้าสี่สิบมันยังดำอยู่พอสี่สิบสี่สิบห้ามันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วนี่ความเป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวกูมันเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เปลี่ยนหมดไม่มีอะไรเหลือตาก็เปลี่ยนหูก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเปลี่ยนหมดเนื้อหนังก็เปลี่ยนหมดแล้วมันกูที่ไหนนี่เรียกว่าไม่ใช่ตัวตนมันไม่ใช่ตัวตนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า ของเรานี่ ท่านเห็นว่าจิตที่มันไม่ใช่ตัวกูนี้ หรือว่าจิตที่มันเข้าไปยึดถือว่าจิตเป็นตัวกูก็ต้องทิ้งมันเสียให้หมดทิ้งจิตตัวนั้นทำให้จิตตัวนั้นดับพอจิตตัวนั้นดับก็เกิดพุทโธขึ้นมาพอเกิดพุทโธขึ้นมานี่เกิดนิโรธแล้วเกิดนิโรธนิโรธแปลว่าดับว่างสงบเย็นดับว่างสงบเย็นยอมจำให้ดีดับว่างสงบเย็นดับว่างสงบเย็นนั่นคือนิโรธอันนิโรธจะเกิดขึ้นมาได้เราต้องปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด ถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นนั่นคืออริยมรรคมีองค์แปดเหมือนกับว่าเราวัวไปไถนา อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นเครื่องมือเป็นคันไถเป็นคนไถเป็นหางยามเป็นหัวหมูอ่าเป็นแอกเป็นอะไรนี่เอามาครอบข้าวนี่คนที่เป็นชาวนาก็จะรู้แต่อาตมารู้ดีเพราะอาตมานี่พ่อแม่ก็เป็นชาวนาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อาตมาก็ไถนาไม่เป็นหรอกเพราะว่าตอนที่เล็กๆที่ที่เขาโตแล้วเขาก็ไถอาตมาไถไม่เป็นไถครั้งหนึ่งวัวมันพาไปโอ้ยล้มระเนระนาดไปเลยตั้งแต่นั้นก็เลยไม่ไถเลยแค่จนออกจากบ้านอายุสิบห้าปีก็ออกจากบ้านแล้วออกจากบ้านมาบวชสามเณรแล้วจนมาถึงบัดนี้ ทีนี้เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝึกวัวตัวนั้นให้มันชินฝึกวัวตัวนั้นให้มันชำนาญให้มันรู้อริยสัจฝึกวัวโง่นะจิตโง่ให้รู้อริยสัจถ้ามันรู้อริยสัจเมื่อไหร่แล้วก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือรู้นิโรธรู้นิโรธก็ต้องปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปดข้อที่สำคัญคือสัมมาทิฏฐิที่อาตมายกขึ้นมาในเบื้องต้นนั่นแหละว่าสัมมาทิฏฐิคือความเห็นอันถูกต้องความเห็นอันถูกต้องความเห็นอันถูกต้องทีนี้ทุกๆข้อต้องมีความถูกต้องสัมมาสังกัปโปมีความดำริอันถูกต้องก็มีสัมมาอีกสัมมาวาจามีการพูดจาอันถูกต้องสัมมากัมมันโตมีการทำการงานอันถูกต้องสัมมาอาชีโวมีการเลี้ยงชีพอันถูกต้องสัมมาวายาโมมีความเพียรอันถูกต้องอันนี้สำคัญศีลไม่เท่าไหร่แต่ถ้าหากว่ามีสัมมาทิฏฐิแล้วศีลก็จะมีครบมีพร้อมอยู่ในนั้นทีนี้ข้อประกอบก็คือสัมมาอาชีโวสัมมาอาชีโวก็คือมีความพยายามอันถูกต้องหนึ่งพยายามในการระวังนี่ต้องระวังระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละทั้งวันหนึ่ง เพียรในการระวัง สองระวังแล้วมันยังเกิดขึ้นมาอีกเพียรในการละหนึ่งเพียรในการระวังสองเพียรในการละสามเพียรในการสร้างสร้างอะไรสร้างกุศลสร้างกุศลเช่นว่า เรานั่งภาวนาว่าพุทโธอย่างนี้พุทโธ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 เอามันเวบไปอีกแล้วมันเวบไปโน่นเวบไปนี่เวบไปนั่นหรือถามมันว่าเวบทำไม ไปทำไมแล้วมันดับทุกข์ได้หรือไปอย่างนั้นกลับมากลับมาที่เดิมนี่เรียกว่าเพียรเพียรสร้างเพียรสร้าง เพียรสร้างให้พุทโธนั้นยาวๆหน่อยจากสิบห้านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีหรือว่าเวลานอนก็นอนพุทโธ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 ไม่ใช่นอนปรุงแต่งอยู่นอนพุทโธพุทโธพุทโธเอาไว้นี่แต่ว่าหนึ่งเพียรระวังสองเพียรละ สามเพียรสร้าง สี่เพียรรักษารักษาเอาไว้พุทโธตัวนั้นอยู่กับเนื้อกับตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้อยู่กับจิตกับใจเอาไว้ให้มากๆมีอะไรเกิดขึ้นพุทโธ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 เอาไว้อย่าไปเอาอย่างอื่นอย่างอื่นไม่เอาของสกปรกแหมไปพูดได้ของสกปรกก็มาว่าของที่ในอยู่ในร่มผ้าเขาโน่นผมมาว่ามันไม่ดีพุทโธดีกว่าโยมเอาพุทโธดีกว่านะพุทโธพุทโธพุทโธหรือว่าพุทธังพุทธังก็ได้ได้ทั้งนั้นเลยนี่แหละคือตัว นิโรธชื่อว่าตัวนิโรธเพราะฉะนั้นพอนิโรธนิโรธจะเกิดขึ้นมาได้ก็ต้องอาศัยเหตุคืออริยมรรคต้องปฏิบัติตามอริยมรรคนี่อริยมรรคข้อที่อาตมา